บางคนก็ถามเคยมาถามถามหลวงพ่อเหมือนกัน ว่าว่าทำไม วัดอื่นที่อื่นเขาจึงบวชง่ายๆพอมาท่องนาคก็ยังไม่ได้เข้ามาแล้วก็จับบวชได้เลย ท่านก็ว่าตามไปเรื่อยผลที่สุดก็บวชได้ ไม่เห็นได้ท่องอะไร อันนั้นถ้าเรามองดูก็ มองดูอุปัชฌาย์อาจารย์ มองดูผู้ที่บวช โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามองครูบาอาจารย์พระอุปัชฌาย์นั่นน่ะ หวัง ลาภหวังยศเกินไปหวังคายว่างั้นเถอะหวังสิ่งตอบแทน ในผู้ที่จะบวช แต่บางคนก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกไม่ถึงหวังตอบแทนแต่มักง่ายเกินไป มักง่ายจนเกินไปจนเอาใจคนว่างั้นเถอะ เอาใจคนผู้ที่จะบวชจนลืม นะว่าเหยียบย่ำทำลาย หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าโดยไม่มีเจตนา โดยไม่มีเจตนาว่าจะทำลายแต่สิ่งที่ทำนั้นคือการทำลาย ทำลายโดยเจตนาหรือไม่เจตนานั้นเสียหายไหม ถ้าเรามาย้อนด้วยเหตุผล ก็เสียหาย ถ้าว่าเราทำลายโดยเจตนาก็เสียหายไม่เจตนาก็เสียหาย เหมือนกับเราทำ ปืนลั่นออกไป โดยที่ไม่เจตนามันถูกคนมันตายไหม หรือมีดพร้าของเราหลุดมือออกไป ถ้าเราไม่เจตนาถูกคนมันเจ็บไหม ก็เจ็บตายได้เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเรามีเจตนา ทำก็ยิ่งเสียหายมากมันเจาะจงมันแม่นยำเหมือนกันเถอะ แต่ถ้าไม่เจตนาอาจจะผิดผิดพลาดพลาดไปไปหน่อยแต่ว่าอันตรายไหม ถ้ามันถูกจังๆก็ เสียหายได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เรารู้แล้วว่า ทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่ท่านมีจุดประสงค์อะไร เพราะนั้นเราต้องเคารพเหมือนกับ คนในชาติของเรานั่น คนในชาติของเรา โอ้คนนี้เก่งจริงๆเขาไม่เคารพกฎหมายเขาทำไปมั่วไปหมด แต่ถ้าว่าทุกคนเรียนแบบคนนั้นทั้งหมดล่ะ กฎหมายในชาติและชาติบ้านเมืองจะสงบร่มเย็นเป็นสุขได้ไหมถ้าทุกคนไม่ไม่เคารพกฎหมาย พวกเราหลับตาดูก็แล้วกัน ชุมชนและสังคมนั้นเดือดร้อนวุ่นวายเพราะกฎหมายนั้น ตั้งขึ้นมาก็เพื่อให้คนในชาติเคารพ ตั้งขึ้นมาแล้วให้เคารพ กติกาเคารพสิทธิ์ ในเรื่องนั้น ในเรื่องกฎหมายที่บัญญัติไปแล้วทุกคนเคารพ ถ้าทุกทุกคนเคารพกฎหมาย บ้านเมืองสงบไหม คู่คนในชาติจะสงบไหมสงบเพราะว่า กฎหมายนั้นตั้งขึ้นมา เขาก็เอาธรรมชาติและเอาเรื่องของเอาเรื่องราวในยุคนั้นๆมาพูดกันว่า พวกเราควรทำยังไง ใน กติกาของบ้านเมืองของเรา ถ้าใครล่วงล้ำกฎกติกาคนนั้นก็ผิดกฎหมาย อันนี้ก็เหมือนกันในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า ท่านบัญญัติเอาไว้ในครั้งพุทธกาลในครั้งพระพุทธเจ้า พวกเราก็ควรจะเคารพ กติกา ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไปแล้ว แต่ว่า ในยุคนั้นสมัยนี้ถ้าจะว่าไปแล้วก็ มันแปลกแตกต่างเหมือนกันแตกต่างกันยังไง คือยุคนั้นสมัยนี้ถ้าเราดูในพระไตรปิฎก ศึกษาในพระไตรปิฎก พระสงฆ์ทำยังไง ฆราวาสญาติโยมทำยังไง การเป็นอยู่เป็นยังไง ก็แปลกแตกต่างกันพอสมควร แต่พระวินัยในยุคสมัยนั้น เรานำมาใช้สมัยนี้มันล้าสมัย ก็มี มีหลายสิกขาบทในสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อของศีลของพระ เพราะเหตุไรเพราะยุคนั้นท่านถืออีกอย่างหนึ่งมายุคนี้ท่านถืออีกอย่างหนึ่ง สมัยก่อนการเป็นอยู่การเป็นไปของพระ รู้สึกว่า ยุคนั้นสมัยนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากจำเป็นมาก แต่มายุคนี้สมัยนี้ดูแล้วไม่จำเป็น ไม่จำเป็น เพราะเหตุไร เพราะการเป็นอยู่มันแปลกแตกต่างมันเปลี่ยนไป แต่ถึงยังไงก็ตาม พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แล้วสมัยนั้นท่านก็บอกว่า ไม่บัญญัติ สิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่บัญญัติขึ้น ไม่ถอนสิ่งที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ สมาทานหรือปฏิบัติตามที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ อันนี้ก็คือ ไม่ถอน และก็ไม่บัญญัติเพิ่มเติม แต่พวกเราทำไมยุคนี้สมัยนี้ทำไมจึงมีการเพิ่มเติมอันนี้มายุคนี้เราก็ต้องประชุมกันอีกว่าอนุบัญญัติถ้าจะว่าไปแล้วก็คือกฎระเบียบ โลกของเขาปฏิบัติอย่างไร พระสงฆ์ที่เป็นกลุ่มสงฆ์นั้นก็พิจารณาดูถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติตามกฎกติกาของบ้านเมืองในยุคนั้นสมัยนั้นก็ทำให้ เราเนี่ย เป็นไดโนเสาร์หรือล้าเกินไปล้าสมัยเกินไปเราก็ต้องปรับให้เข้ายุคสมัยบ้าง ไม่ใช่ว่าจะถืออย่างเก่าทั้งหมดแล้วจะต้องทิ้งเก่าทั้งหมด เราก็ต้องพยายามปรับให้เข้าสู่ยุคชุมชนและสังคมแต่อย่าให้เข้าเกินไปแต่ถึงยังไงก็ตาม จะบัญญัติสิ่งไหนขึ้นมาก็ต้องมอง ดูหลักพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเป็นหลักไว้อยู่เสมออย่าให้มันผิดพลาด อย่าให้มันเกินไปอย่าให้ ทำให้เดินดูออกนอกลู่นอกทางจากหลักพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า เพราะว่าศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนั้นท่านบัญญัติไว้ละเอียดละออมาก ในยุคนั้นสมัยนั้นเป็นเหตุอย่างไรทำไมจึงบัญญัติสิกขาบทนี้ขึ้นมาอย่างนี้ เพราะนั้นเราก็ต้องศึกษา แล้วก็ ปฏิบัติตาม แต่ถ้าว่าพวกเราถามว่าทำไมสิกขาบทไหนศีลข้อไหนที่ล้าสมัย ไม่ไม่ทันสมัยในยุคนี้ หลวงพ่อยกตัวอย่างให้ฟังแต่พวกเราอาจจะไม่คุ้นหูนะ อย่างภิกษุหล่อสันถัด ด้วยขนเจียมเจือด้วยไหม ต้องนิสกียปาจิตตีภิกษุหล่อสันถัดด้วยขนเจียมดำล้วนต้องปาจิต คือขนเจียมก็คือขนอะไรขนจามจุลีหรือว่าขนแกะขนแพะนั่นแหละ เออเอามาตัดตัดตัดแล้วก็หล่อหล่อคล้ายๆว่าทำให้เป็นเป็นอาสนะ แต่ทุกวันนี้ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นแต่ก่อนโอ้โหถือพลุงพลังไปที่ไหนก็ต้องหอบหิ้วไป ถืออาสนะไปนั่งเหมือนกัน แต่ทุกวันนี้ไม่จำเป็น แต่ต้องมีผ้านิสีธนะ นิสีธนะ ในบริขารแปดก็คืออันหนึ่งคือมีความจำเป็น คือผ้านิสีธนะคือคือผ้าปูนั่ง ถ้าเราไปนั่งในบ้านของเขาเขาปูพรมหรือปูผ้าขาวปูอะไรให้นั่ง ถ้าเราไปนั่งเลยก็ทำให้ผ้าของเราไปเปื้อนของเขา เท้าของเราไปเปื้อนผ้าของเขา เพราะนั้นเราควรจะมีผ้าปูนั่ง ไปนั่งไปปูซะก่อนยังค่อยนั่งอันนี้คือ ภิกษุ ปราศจากผ้าปูนั่ง ตั้งแต่สี่เดือนขึ้นไปปรับอาบัติทุกกฎนะ อันนี้ต้องมีผ้าปูนั่ง ต้องมีประจำตัว ต้องอยู่ในย่ามเหมือนกัน อันนี้ก็คือ พระวินัยพระพุทธเจ้าบัญญัติละเอียดละออนะเกี่ยวกับวินัยสำหรับ พวกเรา เพราะนั้นพวกเราที่จะบวชในพระพุทธศาสนาหลวงพ่อว่าถึงยังไงก็ให้ถูกต้องตาม พุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าเพราะว่า ทุก สิกขาบททุกวินัยทุกการเป็นมาและเป็นไป อยู่ในพระไตรปิฎกนี่ละเอียดละออ พอสมควรมากพอสมควรเพราะนั้นการบวชของเราในครั้งนี้ก็ให้อยู่ ในกฎระเบียบหรือว่าอยู่ในกฎ ของหลักพระธรรมวินัยเมื่อเรา อยู่ในกฎหมายบ้านเมือง อยู่ในบ้านเมืองเราก็เคารพกฎหมายบ้านเมือง เราไปอยู่ ต่างประเทศ อังกฤษอย่างนี้เราก็เคารพกฎหมายของอังกฤษ เราไปอยู่อเมริกา เราก็เคารพกฎหมายอเมริกา อย่างเงี้ย คือแต่ละประเทศเนี่ยกฎหมายก็ไม่เหมือนกันแต่คล้ายๆกันแต่บางสิ่งบางอย่างเน้นหนักจุดคนละจุดกัน อย่างมาเลอย่างเนี้ยใครพกอาวุธปืนอย่างเนี้ย โทษหนักถึงอาจจะโทษถึงโทษขั้นประหารนะ แต่เมืองไทยไม่ถึงขนาดนั้นนะ ถ้าเมืองไทยเนี่ยว่าถ้าใครอยากขายยาบ้าตั้งแต่หมื่นเม็ดขึ้นไป มียาบ้าอยู่ในครอบครองตั้งแต่หมื่นเม็ดขึ้นไป อาจจะโทษประหารอย่างนี้ อย่างนี้เป็นต้นนะ คือแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันอันนี้พวกเราได้เข้ามา อยู่ใน กฎของพระพุทธศาสนากฎระเบียบของพระพุทธเจ้า อันนี้เราก็ต้องศึกษากฎหมายหรือว่ากฎระเบียบของพระพุทธเจ้าให้เข้าใจ ถ้าพวกเราเข้าใจในกฎระเบียบของพระพุทธเจ้าแล้วนั่นแหละทีนี้ความสงบร่มเย็นเป็นสุขก็จะเกิดขึ้นในสงฆ์ ความพร้อมเพรียง สุขสาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่คณะจะเกิดสุขเพราะว่า ความพร้อมเพรียง ของหมู่คณะ กันอยู่ในกฎระเบียบของสงฆ์นี่แหละ เพราะนั้นพวกเรานะพวกนาคทั้งหลายนะ บวชมาครั้งนี้ บวชมาจุดประสงค์มีจุดประสงค์อะไร ให้ตั้งเจตนาให้แน่วแน่เอาไว้นะ อย่าไปคิดถึงบ้านถึงเรือนอันนั้นเราก็ห้ามไม่ได้ไม่ให้คิดถึง แต่เราก็ต้องคิดใช้ปัญญาหักห้ามเอาไว้ เราคิดไปเพื่ออะไร เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะบวชยังไงเราจะบวชกี่เดือน เออ ทีนี้เราเข้ามาบวชแต่ใจของเราไปออกข้างนอกมันจะเกิดประโยชน์อะไรเหมือนกับใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เหมือนกับเราไปเรียนมหาวิทยาลัยนู่น จะปล่อยใจไปหาเที่ยวที่อื่น เวลาเราไปทำงานนู่นใจส่งไปที่อื่น ไม่มีแก่จิตแก่ใจที่จะทำงานหน้าที่การงานนั้น งานอันนั้นจะไม่สมบูรณ์แบบเพราะเหตุไรเพราะใจไม่อยู่กับตัวอันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราเข้ามาบวชแล้วใจองค์นู่นไปอยู่ฆราวาส ไป ร้องลำทำเพลงอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ทั้งที่จะภาวนาพุทโธพุทโธ ตามแนวแถวที่พระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนพวกเราก็ปล่อยจิตปล่อยใจออกไปข้างนอก แต่มีแต่ ผ้าเหลืองเท่านั้นเอง ห่อหุ้มตัวเองแต่ใจของเราไม่อยู่ในวัดในวาอันนั้นใช้ไม่ได้นะ เพราะนั้นอยู่ทั้งใจด้วยอยู่ทั้งกายด้วยอยู่ทั้งใจด้วยเรามาศึกษาอะไร ตู้พระธรรมมีอยู่ในวัดของเราให้ศึกษาสามเดือนแปลว่าให้เราเข้าโรงเรียนใหม่ว่างั้นเถอะ เข้าโรงเรียนใหม่ ให้เรียนพยายามเรียนกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคนละคังงองูจอจานเออพยายาม เรียนให้เข้าใจ จากนั้นก็ เรียนสูงขึ้นไปเรื่อยๆในสามเดือนเนี่ย ให้ได้ว่างั้นเถอะเขียนให้ได้อ่านให้ออก พระพุทธศาสนามีจุดมุ่งหมายอะไร พระพุทธเจ้าออกบวชท่านทำไมจึงออกบวช ออกบวชไปแล้วท่านได้อะไร หลักธรรมคำสั่งสอนนั่นหลักธรรมนั่นคืออะไรไม่ใช่หลักศิลาจารึกนะ ไม่ใช่ว่าหลักโดเดขึ้นมาในกลางป่ากลางดงขึ้นมาเขียนข้อความ ขึ้นมาอย่างนั้นไม่ใช่นะหลักธรรมนะ หลักธรรมนั่นคืออะไร เราให้ศึกษา หลักธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสอนให้เป็นพระสอนพระให้เป็นพระดี เออ อยู่ในกรอบของศีลธรรมอยู่ในหลักธรรมวินัย สอนฆราวาสญาติโยมก็ให้อยู่ในกรอบของคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดี อันนี้แหละธรรมเราศึกษาทีนี้กว้างขวางออกไปมากเลยทีนี้หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าถ้าเราศึกษาได้แล้ว นั่นแหละเรานำเอาไปใช้เมื่อเป็นฆราวาส เราควรทำตัวอย่างไรควรจะหมั่นขยันอย่างไร ควรจะมีคุณธรรมในจิตใจอย่างไร ตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญ เราศึกษาให้ดูศึกษา ตามแนวแถวของพระพุทธเจ้า เรามาคราวนี้ทั้งปริยัติ การศึกษาโดยทั้งปฏิบัติ ลงมือปฏิบัติด้วย คล้ายๆว่าทั้งดูแผนที่ด้วยทั้งเดินตามแผนที่ด้วย ที่เรามาอยู่ป่านะ ทางฝ่ายปริยัติเนี่ยท่านมีแต่ดูแผนที่เฉยๆ แผนที่นี้ไปยังไงยังไงเก่งแผนที่อยู่งั้น แต่พอเดินตามแผนที่เขาไป ไปไม่ได้ไปไม่ถูกอันนี้ก็ พวกเราเนี่ยเดินทั้งดูแผนที่ด้วยทั้งเดินตามแผนที่ด้วย ถ้าเดินตามแผนที่เราจะมั่นใจเออแผนที่นี่พูดถูกที่พระพุทธเจ้าท่านให้ปฏิบัติให้ภาวนาจิตสงบ นัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เราได้ศึกษาดูแล้วโอ้ดีมีประโยชน์ ถูกต้อง แผนที่นี่ถูกต้องมากอย่างนี้เราก็จะได้ รู้ แนวทางปฏิบัติ จากนั้นก็เราก็ เมื่อเรารู้ว่าแผนที่นี่ถูกต้องหลักพระธรรมคำสั่งสอน เป็นนิยานิกธรรมจริง ที่พระพุทธเจ้าได้นำสอนเราก็ศึกษาไปแล้วท่าน เราก็เชื่อมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนไปเรื่อยๆเพราะภาคปฏิบัตินะ ถ้าว่าพวกเราไม่ได้ปฏิบัติ เผลอๆสงสัยแผนที่อีกเฮ้ยแผนที่นี่โกหกหรือเปล่านะ เขียนไปก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละดูแล้วก็ มันจะจริงหรือเปล่าเนี่ยสงสัยแผนที่เผลอๆโยนแผนที่ทิ้งอีกว่างั้น เพราะเหตุไรเพราะเราไม่ได้เดินตาม แต่ถ้าว่าพวกเราเดินตามแล้วโอ้แผนที่ของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นนิยานิกธรรมจริงๆนำผู้ประพฤติประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องแล้วมีแต่ความสงบร่มเย็นเป็นสุขทางจิตใจนะ ถ้าพวกเราเดินออกนอกลู่นอกทางแล้ว ความหายนะเข้ามา หาพวกเราได้ง่ายเพราะนั้นพวกเราทุกท่านนะ ที่ได้บวชในพุทธศาสนาในครั้งนี้ให้ถือว่าตัวเองเป็นผู้โชคดีฮะคิดไว้อย่างนั้นเสมอนะในใจนะ อย่าถือว่าเป็นผู้โชคร้ายนะ ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นผู้โชคร้ายโอ้ตายข้าคิดผิดแล้วบวชมาในครั้งนี้เหมือนกับเข้าคุกเข้าตารางใจของเราว้าเหวอ้างว้างเงียบเหงาซึมเศร้าเหลือเกิน คิดถึงบ้านคิดถึงเรือนคิดถึงใครต่อใครไม่เคยคิดก็คิดไปหาเขา อันนั้นแสดงว่าเราแย่มากแล้ว เราไม่สามารถที่จะฟื้นจิตฟื้นใจฟื้นฟูจิตใจปรับปรุงจิตใจของตนเองให้สูงขึ้นได้ เออแปลว่าดิ่งว่างั้นอ่ะจิตใจดิ่ง อันนั้นแปลว่าใช้ไม่ได้นะถ้าเป็นอย่างนั้นแปลว่าบวชมาครั้งนี้สามเดือนเนี่ยเปล่าประโยชน์จริงๆว่างั้นเถอะ เออเปล่าประโยชน์ยังให้โทษตัวเองอีก ให้โทษนี่คือมันทุกข์ใจนะเผลอๆมันจะเป็นบ้าเอาได้ง่ายๆใครมาพูดอะไรก็ไม่ได้โมโหโทโสโกรธาให้แก่หมู่แก่เพื่อนเข้าไป ทำให้มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นในวัดวาศาสนาเพ้อเพลินหลวงพ่อประชุมสงฆ์ไล่ออกจากวัดอีกต่างหากนะถ้าว่าใครทำไม่ถูก เออเพราะนั้นต้องปรับเข็มทิศให้ดีว่างั้นการบวชในครั้งนี้ปรับเข็มทิศให้ดี ปรับปรุงกายวาจาใจของเราให้ดี ต้องคิดให้ดีว่าข้าจะต้องบวช เพื่อทดแทนบุญคุณของบิดามารดา บวชทดแทนพระคุณของประเทศชาติบ้านเมืองบวชทดแทนพระคุณของในหลวงของราชแปดสิบปี ทดแทนพระคุณของพ่อแม่ที่ได้เลี้ยงดูเรามา เราจะทำดีที่สุดในสามเดือนนี้ ต้องตั้งใจอย่างนั้น ทีนี้พอตั้งเข็มทิศให้ดีแล้วทีนี้อันไหนที่จะเข้ามาก็เข้ามาไม่ได้ เข้ามาไม่ถึงเหมือนกันเถอะพอเราตั้งมั่นไว้แล้ว ใครจะเป็นยังไงข้าไม่สนทั้งนั้นเพราะข้าจะบวชสามเดือนเนี่ย ข้าจะ ทำตนให้เป็นคนดีเพื่อบูชาพระคุณพ่อแม่ที่ท่านเลี้ยงเรามา ร่างกายตั้งแต่หัวจดเท้าเราได้มาจากใครได้มาจากพ่อแม่ พ่อแม่เลี้ยงเราดูเรามาบัดนี้เราเอาร่างกายของเราบวชในพุทธศาสนารักษาศีลภาวนาปฏิบัติ แล้วก็ขอให้พ่อแม่ที่ล่วงลับไปก็ดีหรือยังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้เจริญยิ่ง ด้วยอายุวันนะสุขะภาละถ้าพ่อแม่ล่วงลับไปแล้วก็ขอให้มารับส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บวช ให้ในครั้งนี้นะ มันต้องออกมาจากจิตใจอย่างนั้นจริงๆนะ บวชครั้งนี้ไม่ใช่บวชเล่นๆนะบวชจริงจังนะ ถ้าบวชเล่นๆโอ้บวชกับวัดหลวงพ่อหลวงพ่อก็หนักใจมาอยู่วัดวัดก็หนักว่างั้นเถอะไปอยู่ที่ไหนก็หนักทั้งหมดคนไม่ตั้งใจ ถ้าตั้งใจแล้วอยู่ที่ไหนก็เบาหลวงพ่อก็เบาสั่งสอนไปก็ปฏิบัติตามเบา ให้รู้จักว่าตัวเองบวชสามเดือนเออ เราบวชสามเดือนเราก็รู้แก่ใจอยู่แล้ว สามเดือนนี้เราจะทำอะไรให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด อันนี้ก็ เป็นหน้าที่ของนาคทุกคนนะ ช่วยกัน ให้ให้คิดไว้ในใจนะอันนี้ก็คือหลวงพ่อปลุกนะปลุกใจให้ตื่นนะ ปลุกใจนาคให้ตื่นนะไม่ให้ใจ ซึมเศร้าไม่ให้ใจคิดออกนอกลู่นอกทางนะ เราบวชก็มาจุดมีจุดประสงค์อะไรนะ วันนี้หลวงพ่อได้ พูดแนะนำแนวความคิดให้แก่พวกนาคและญาติพี่น้องของนาคนะ แล้วก็บอกกล่าวกันให้ทั่วถึงนะ โทรศัพท์ออกไปข้างนอกก็ได้พ่อบอกพ่อบอกแม่วันที่ยี่สิบสองนะบวชแน่นอน ถ้าหากว่าตัวเองไม่พร้อมก็บอกไปอีกเหมือนกันผมยังไม่พร้อม เดี๋ยวพระพี่เลี้ยงเขาจะ คัดเลือกดู เขาจะคัดเลือกสอนเป็นระยะระยะไป จากนี้ไปถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด ใครพร้อมแล้วก็พร้อมที่จะบวช แล้วก็พระ หมู่พวกเพื่อนทุกองค์ก็ช่วยๆคนดูบริขารนะ ขาดเหลือขาดตกก็อย่างที่พูดเมื่อวานนั่นนะ ถ้ามันไม่พอก็บอกตรงไหนมันขาดนะ รับพรนะทีนี้นะอนุโมทนาให้พร